สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ คลิป Speed Build วันนี้เราจะมาสร้างบ้านให้กับ gameplay ที่เรากำลังเล่นกันอยู่นั่นก็คือ Not So Berry Legacy Challenge ใช่และตอนนี้ที่เรากำลังเล่นกันอยู่ใน Generation สีม่วงนะคะ กับคุณชาวเดอร์ berry ใช่ไหมตอนนี้ในกระเป๋าของชาวเดอร์นะคะ ถ้ารวมทรัพย์สินเดิมด้วยแล้วก็อาจจะมีประมาณ 45,000 ถึง 50,000 ด้วยกันเลย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะ กับเด็กคนหนึ่งที่ออกมาหาเงินจากศูนย์เหรียญด้วยตัวเองตอนเป็นวัยเด็กตอนปลายแล้วก็ขึ้นมาตอนเป็นวัย teen นะคะ บ้านหลังนี้เรามี inspiration หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพภาพหนึ่งใน Pinterest อย่าเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจเลย เรียกว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ให้ได้เลยทีเดียวดีกว่า เพราะว่าด้านนอกนะคะของ exterior อะไรนะก็คือเหมือนแบบว่า 95% เลยเดี๋ยวจะให้น้องทีมตัดต่อ <laughs> ขึ้นรูปให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะคะว่าbuilding อาคารเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงและใช่เราแบบว่าพอเราเห็นนะ เรารู้สึกแบบหุยอยากสร้างมากๆมากๆมากมากๆแล้วก็ด้วยความที่สีม่วงกับเกม The Sims เนี่ยถ้าพูดถึงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะมันสวยนะ แต่พอมันมาเป็นสีของ wallpaper สีของพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ได้เลยคุณผู้ชมสำหรับคุณมีรับไม่ได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราก็ชูความเป็นม่วง ให้มันพอประมาณก็พอไม่ใช่แบบว่า solid color หรือว่าสีเดียวไปเลยที่ม่วงจ๋าม่วงจ๋าไปเลย แล้วก็ใช่กำลัง plan ให้ชาวเดอร์เนี่ยเขามีเรือนกระจกนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไปซื้อผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาจากเมือง cottage คอตใจหรือเปล่าแล้วก็เอามาปลูกกันในนี้หรือเปล่าเป็นอีกหนึ่งวิธีหาเงินให้ชาวเดอร์เขาเพราะว่าเราอยากจะมีแมนชั่นให้ชาวเดอร์เราบอกตรงๆเลยนะขอสารภาพบาปเลยนะว่าไม่รู้ตัวเลยว่าไปพูดว่าชาวเดอร์เขาจะอยู่อพาร์ตเมนต์ใน EP ไหน แต่ว่ามีคนทักมาเยอะเหมือนกันว่าแบบอุ้ยรอดูชาวเดอร์อยู่อพาร์ตเมนต์สีม่วงนะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่น่าจะพูดผิดน่าจะพูดแมนชั่นกับอพาร์ตเมนต์สลับกันคุณผู้ชมเพราะว่าใดๆก็ตามแล้วอ่ะเดี๋ยวรุ่นสีส้มอ่ะเราจะต้องไปอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แน่นอนอยู่ในคอนโดคอนใจแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นรุ่นชาวเดอร์เนี่ยที่เราอยากจะได้อยากจะมีบ้านให้เขาลงจบเนี่ยก็คือบ้านที่เป็นแมนชั่นแล้วก็อยากจะให้ดูแบบว่า รูปหล่อบ้านรวยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งชาวเดอร์เขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็บ้านหลังนี้ก็พยายามจะม่วงให้ได้มากที่สุดแต่ก็ไม่ได้ม่วงจนโดดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยด้านในบ้านก็ที่แต่งเสร็จแล้วก็ลงแกลเลอรี่ไว้ให้นะคะบ้านหลังนี้จะใช้งบประมาณทั้งหมดไม่เกิน 45,000 เหรียญก็คือมีเงิน 45,000 เหรียญสามารถโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่นได้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตกแต่งต่อเติมเพิ่มเองเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยมันก็จะมีห้องที่โล่งโจ้งไปทั้งหมด2ห้องก็คือห้องทางด้านหลังโซน living space ตรงนี้นะคะมันจะเป็นห้องนอนซึ่งเรา plan ว่าจะเป็นห้องนอนของลูกเราในอนาคตแล้วก็ห้องน้ำที่จะเป็น share bathroom ให้ลูกเรากับแขกเหรื่อหรือใครก็ตามใช้นะคะซึ่งพอสุดท้ายแล้วบ้านหลังเนี้ยจนจบแล้วเรา happy มากๆเลยนะกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็ได้สร้างไปในไลฟ์นะคะก็อาจจะมีภาพกิจกรรมนู่นนี่นั่นเป็น activity ระหว่างไลฟ์ที่มันกำลังดำเนินไปไม่ว่าจะเป็น member ใหม่หรือว่าคน donate โดใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรบกวนสายตาตอนที่เราดู speedbuild นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตอนไลฟ์มัน enjoy มากๆอะถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปในไลฟ์อยากจะเจอจริงๆแต่ทีนี้เนื่องจากว่าเวลาเราสามารถไลฟ์ได้แค่ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นเลยนะคะไม่มีช่วงเวลานอกเหนือจากนี้แล้วเนื่องจากตารางงานตารางชีวิตของตัวเองมันยุ่งเหยิงมากๆเราว่างแค่ตอนนี้จริงๆก็ขออภัยคุณผู้ชมที่ฉันก็ไม่ว่างตอนนี้เหมือนกันขออภัยด้วยนะแล้วอยากมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอยากจะขอบคุณคุณผู้ชมตลอดเวลาเลยอะว่าแบบขอบคุณที่คอย support ซับใจกันมากๆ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 ไม่รู้จะต้องขอบคุณยังไงนะคะคือแบบว่าดีใจที่ได้เจอคุณผู้ชมทุกท่านเช่นกันเนอะเราก็ happy ที่ จะทำช่องต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ห้องนอนอะคือใจจริงๆอะถ้าชาวเดอร์เขาอะไปปิ๊งรักกับพ่อหนุ่มคนไหนก็ตามเราจะทำให้มันออกเป็น vibe ของ Y2K ให้มันเป็นตัวแม่สีม่วงไปเลยสิคะแต่ด้วยในช่วงวัย teen ของชาวเดอร์เนี่ยเขาไม่ได้ไปปิ๊งรักใครเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายคุณมีพยายามแล้วนะบางทีเราพยายามไปกด flirt ไปกด โสดอยู่หรือเปล่าไป compliment ไปชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยให้ดอกไม้ก็ให้แล้วแต่เขาก็ไม่ได้ตกหลุมรักใครเลยซึ่งไม่เคยเจอมาก่อนปกติซิมวัย teen นี่ก็คือตกหลุมรักล้านที่รอบกันไม่รู้จะเท่าไหร่แต่ชาวเดอร์คือไม่ชอบใครเลยชาวเดอร์เล่นได้ตรงบทบาทมากเพราะว่า trait สุดท้ายอุปนิสัยสุดท้ายของเขาเนี่ยตอนเป็นวัย young adult เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ non committal ก็คือไม่ชอบการผูกมัดไม่ชอบพันธะหรือไม่ชอบยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆที่เคยเปลี่ยนไม่ชอบทำงานเดิมๆไม่ชอบอยู่อะไรชีวิตจำเจอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งเขาเล่นบทบาทนี้ได้ตั้งแต่ก่อนที่จะมี trait นี้อีกซึ่งเราแบบว่าเฮ้ยชาวเดอร์แกรู้บทแกเว้ยตรงนี้นะคะที่เราใส่โต๊ะ chess table เข้าไปในห้องนอนเพราะว่าพอรู้สึกว่าใส่ไปแล้วพื้นที่ในห้องนอนมันเติมเต็มมากเลยแต่เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะเราก็จะย้ายมันออกไปไว้หน้าบ้านเนอะเพราะว่าหน้าบ้านมันก็โล่งมากเลยในห้องนอนก็เป็นห้องนอนง่ายๆของหนุ่มโสดคนนึงนะคะเราก็ย้ายมาทำกันในเรือนกระจกแล้วและใช่ยังไม่ได้ปลูกอะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่ามี plan ที่จะให้ชาวเดอร์เนี่ยกลับไปเยี่ยมแม่เมโทกับแม่ฟีที่บ้านด้วยแล้วเวลาเราเพาะปลูกอะไรพอเราออกจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมพอชาวเดอร์เขาเดินทางไปที่อื่นที่ใดอ่ะออกจากล็อตเนี้ย พืชผักต่างๆมันจะหยั่งรากลึกลงในดินอย่างลึกลงในใจและแทบจะไม่โตเลยเราเห็นได้จากต้นสตรอเบอรี่ซึ่งมันเป็นบั๊กที่ไม่รู้ว่ามีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเราก็ ทำให้การปลูกผักของเราเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะนอกเหนือเสียจากว่าเราจะอยู่แต่ในพื้นที่นี้ไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าปลูกไปเรื่อยๆอยู่หรอกแต่ทีนี้เราก็เดินทางไปหลายที่อ่ะแล้วชาวเดอร์เขาเป็นพ่อหนุ่มเท้าไฟใช่ปะเราก็ต้องพาเขาไป dance ไปอะไรไปออกไปนอกนู่นนู่นนี่คือมันก็เลยแบบว่าผักมันก็ไม่โตสักทีแต่ใจเราก็อยากจะปลูกนะมันสนุกนะกับการปลูกผักในเกม The Sims มาแต่แค่มันก็ มันก็มี bug อะไรของมันด้วยตอนนี้เรากำลัง ลงสวนนะคะซึ่งมันจะไม่เหมือนในไลฟ์นะเพราะว่าตอนที่เราจำเข้ามาทำ off screen เนี่ยมันรู้สึกว่ามันม่วงไม่สวยอะแล้วเราชอบความม่วงของดอกไฮเดรนเยียดอกนี้มากกว่าเราก็เลยพยายามจะใส่ความม่วงไปที่ดอกไม้แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไปตามยถากรรมนะคะก็จะมีโต๊ะ outdoor ให้โต๊ะหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้นั่งเพราะว่าบอกเลยว่าตอน voice over เนี่ยเข้าไปเล่นกับบ้านหลังนี้กับชาวเดอร์เขามาแล้วนะคะแล้วก็ใครโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่น shower ตรงที่เป็นฝักบัวทุบแล้ววางใหม่นะคะมันจะใช้ได้เพราะว่ามันมีปัญหาตอนที่ยกขึ้นกับหยุมลงของตัวบ้านนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้ play test ไงเราอัพขึ้นไปในแก้วให้เราเพราะฉะนั้นก็ใช้ค้อนในมือของท่านที่มีทุกคนแล้วก็เปลี่ยนมันซะนะคะก็ขออภัยนะจุดนี้ไปด้วยแต่ไม่เป็นไรเรามีเครื่องมือที่เท่ากันก็คือค้อนใช่ไหมแล้วก็ลงฝักบัวไปใหม่ก็ใช้ได้ปกติเลยนะคะเราเอาชาวเดอร์เข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้แล้วแล้วก็ happy มากๆเพราะว่าบ้านมันสวยแบบว่าสวยมากๆเลยแต่ทีเนี้ยด้านนอก outdoor อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตเท่าไหร่เนื่องจากว่าฝนตกไม่พักเลยฟ้าร้องไม่พักเลยฟ้าแรงมากเลยแล้วฝนก็คือไม่เคยคิดจะหยุดตกเลยเมืองเนี้ยหน้าหนาวอ่ะมันก็ทรมานมากเลยนะทรมานจริงคุณผู้ชมถ้าใครเล่น Brindleton Bay มันเป็นสภาพอากาศที่แบบว่าจะมีวันไหนไหมอ่ะให้เราได้เอามาใช้ชีวิต outdoor แบบชิลๆกับเก่าไปอ่ะเพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยฝนก็ฝนหนาวก็หิมะอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นยากนะเมืองเนี้ยเอาจริงๆแต่คือหมาแมวมันน่ารักมันแวะเวียนกันมาหาไม่พักไม่ผ่อนเลยเราชอบตรงนี้นะคะบ้านหลังนี้ก็พยายามจะทำให้อยู่ในงบประมาณมากที่สุดเพราะฉะนั้นตอนที่เราจัดสวนเนี่ยเราก็จะใช้สิ่งของจาก debug ซะส่วนใหญ่ถ้าเห็นแล้วเราก็จะใช้แนวของพุ่มไม้ต้นไม้ต่างๆเนี่ยมาแบ่งสัดแบ่งส่วนนะคะตอนนี้พอเราลงทุกอย่างที่มันสำคัญกับซิมหนึ่งตัวที่จะใช้ได้แล้วใช่ปะงบมันเหลือเท่าไหร่เราก็จะค่อยๆมาตกแต่งซึ่งเราก็ตกแต่งไปได้นิดเดียวเท่านั้นเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าของที่เราอยากจะตกแต่งอะไรเงี้ยมันก็มันแพงอ่ะพอใส่ยุบยับยุบยับไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งหลักๆเลยก็จะใส่ที่ห้องครัวนะคะห้องครัวก็จะมี upper cabinet มีที่ตกแต่งนู่นนิดนี่หน่อยแต่ตอนที่เอาชาวเดอร์เนี่ยเขา move เข้ามาในบ้านเนี้ยมันมีเงินเหลือประมาณ 3-4 พันอะไรเงี้ยเราก็ตกแต่งเพิ่มแล้วก็ layout ของห้องน้ำก็จะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเรามองแล้วเราว่าแบบแรกที่เราแต่งไปอ่ะมันจะเล่น gameplay ยากก็เลยหมุนเขานิดหน่อยจัดวางนู่นนิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หอบข้าวหอบของมาจากบ้านเก่าของชาวเดอร์ก็เท่านั้นเองใครที่จะมาเริ่มในบ้านหลังนี้ด้วยเงิน 45,100 เหรียญโอ๊ยพูดมั่วพูดจั่วเอาเป็นว่าคลิปนี้ <laughs> จบแค่นี้นะคะไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ